มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปหัวใจยึดมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่ปั้นพวกเราสู้ตาย อย่าได้หนีเอาละครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ คุณสำราญกับน้องต้นบอกว่า อาจารย์เสรีวันที่ยี่สิบเก้าจะเดินในกลุ่มอะไร ก็ปรากฏว่ากลุ่มที่ตั้งใจจะร่วมเดินก็มาหลายกลุ่มแล้วแต่ก็ยังมีอีกบางกลุ่มที่จะเรียกได้ กลุ่มแรกที่จะเดินเนี่ยที่เขาลงชื่อไว้ เป็นกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัตรเสรีก็ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อยู่ในกลุ่มนี้ได้ แล้วก็มีกลุ่มกรุงเทพคริสเตียนเสรีก็เป็นกรุงเทพคริสเตียนก็อยู่ตรงนี้ได้ มีกลุ่มนักธุรกิจกู้ชาติ ธุรกิจเพื่อการปฏิรูปเราก็เป็นนักธุรกิจก็อยู่ตรงนี้ได้ มีกลุ่มศิลปินดารานักแสดงเราก็เป็นนักแสดงก็อยู่ตรงนี้ได้อีกเหมือนกัน แต่ยังมีกลุ่มที่อาจารย์เสรียังอยากจะให้เห็นนะคะ นั่นคือ กลุ่มศิษย์เก่านิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนใครเป็นคนกลุ่มนี้ได้ยินแล้วกรุณาจัดการด้วย ให้มีกลุ่มนี้เหมือนเมื่อวันตรุษจีน กลุ่มนี้เคยแสดงพลังกันมาแล้ว เป็นกลุ่มที่รอรับลุงกำนันอยู่ตรงบริเวณหัวลำโพงเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากก็อยากจะขอให้ใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม อีกกลุ่มหนึ่ง น้องๆใครที่อยู่หน้าจอโทรทัศน์เวลานี้ เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วกรุณารีบเตรียมตัว เฉลิมด่าบอกว่า กลุ่มของเรากปปส ไปเอากระเทยที่ไหนก็ไม่รู้มาด่านายกออกมาแสดงพลังว่าไม่ใช่กระเทยที่ไหนไม่รู้แต่เป็นกระเทยที่ฉลาดกว่านายกและมีค่ามากกว่านายก เพราะฉะนั้น กลุ่มหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นสาวประเภทสอง เก้งกวางตุ๊ดดี้ทอมกระเทย กรุณาออกมาในนามของ กลุ่มสายรุ้งด้วยจะขอรออยู่ มิส เอ ซี ดี ซี มาเลยใส่มงกุฎมาด้วย แสดงให้เห็นว่ากลุ่มเรานั้นมีค่าควรแก่การสวมมงกุฎเพราะหนึ่งไม่โง่สองรักชาติสามตั้งใจจะออกมากู้ชาติฉลาดกว่าไอ้เหลิมด็อกเตอร์ที่โง่ที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า มีกลุ่มหลากหลายทางเพศออกมา จะขอเป็นคนเดินหน้าถือป้ายเองแล้วจะบอกกูไม่โง่และกูมีคุณค่า พ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อวันสองวันนี้ เกิดเรื่องโกหกตอแหลสุดฤทธิ์สุดเดช ไอ้เต้นหน้าโง่ ออกมาพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนกลาง และกลุ่มคนที่จะได้เป็นรัฐมนตรี เมื่อหลังจากที่เราชนะแล้ว มีชื่อด็อกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาติดโผเป็นรัฐมนตรีกับเขาด้วยไอ้ตอแหล ไม่เพียงมันเอ่ยชื่อด็อกเตอร์เสรีเท่านั้น มันยังบอกว่ารายชื่อทั้งหมดเนี่ย มันยืนยันว่าเป็นข้อมูลตรวจสอบมาแล้ว ทุย ตรวจสอบบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอ ใครที่ติดตามผลงานดรเสรี อ่านแฟนเพจดรเสรีจะรู้ว่าข้อที่หนึ่ง ดรเสรีไม่เคยคิดจะเป็นนักการเมืองและไม่ต้องการตำแหน่งการเมืองใดๆไม่ว่าสส สวเลือกตั้งสวสรรหาหรือรัฐมนตรีเข้าใจไว้ด้วยไอ้เต้นไอ้อำมาตย์กำมะลอกูไม่เคยกระสัน ถึงจะเก่งกว่ามึง ฉลาดกว่ามึง ทำงานให้ประเทศชาติได้มากกว่ามึงแต่ก็ไม่จำเป็นต้องนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วจะทำดีเพื่อชาติเข้าใจและยังไอ้เต้น ประการที่สอง การออกมาร่วมต่อสู้กับกปปสครั้งนี้ ฟังให้ดีได้เต้น ดูปากด้วย ดูปากแล้วฟังให้ดี ไม่เคยหวังผลตอบแทนใดๆไม่ว่าตำแหน่งหรือเงินทองเข้าใจและยังไอ้เต้น ออกมาครั้งนี้ ต่อสู้เพื่อประเทศชาติด้วยจิตใจของผู้มีสำนึกรักชาติรักแผ่นดินและยืนอยู่บนความถูกต้อง ต้องการผลตอบแทนดูปากอีกทีไม่ต้องการผลตอบแทน อำมาตย์กำมะลอ อย่าเอาใจคนไทยมาอ่านใจวิญญูชนคนรักชาติไม่เคยคิดเหมือนอย่างพวกมึงที่ทำงานเพื่อตำแหน่งเพื่ออำนาจเพื่อผลประโยชน์ไอ้ทุเรศ เมื่อออกมาทำงานเพื่อหวังนู่นหวังนี่ อย่าคิดว่าคนอื่นคิดชั่วเหมือนพวกมึงจะบอกให้รู้ด้วย มวลชนที่มาชุมนุมทุกคน ไม่มีใครได้สตังค์ มีแต่เสียตังค์บริจาค แล้วก็ซื้อเสื้อซื้ออ c เซสซอรี่หมดเป็นหมื่นแล้วเข้าใจไหมไอ้เต้น ผู้ชุมนุมนี้ มาด้วยใจ เป็นม็อบเติมใจไม่ใช่ม็อบเติมเงินไม่มีใครต้องการเงิน และจะบอกให้นะขี้ข้าทักษิณทั้งหลาย ถ้าการเมือง ยังมีขี้ข้าทักษิณอยู่ด้วย ใครเข้าไปเป็นฝ่ายตรงข้ามทักษิณ ไม่พ้นจะโดนกล่าวหา ไม่พ้นจะโดนการสร้างเรื่องใส่ร้าย เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของคนคนนั้นอย่างหน้าด้าน และไม่ละอายต่อบาป ถ้าหากเสรีเข้าไปแล้วล่ะก็ คนรอบข้าง ไม่มีใครทนได้ ต่อให้เสรีทนได้ แต่คนรอบข้างก็ทนไม่ได้ เพราะสันดานขี้ข้าทักษิณ โกหกตอแหลสร้างเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวแล้วยังใช้คำหยาบคายตั้งสมญานามทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงกันข้ามอย่างไร้ความละอาย คนอย่างเสรี ปากตรงกับใจเสมอ อยากได้จะบอกทันทีว่าอยากได้ เมื่อไม่อยากได้ก็บอกชัดเจนว่าไม่อยากได้ และถ้าพูดอะไรไม่กลัวใคร ไม่กลัวผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง หกสิบห้าแล้ว ถ้าตายก็ไม่ขาดทุนหรอก และถ้าตายเพื่อชาติ แม้ไม่ได้อนุสาวรีย์ ก็คงจะได้ความทรงจำอยู่ในกลุ่มคนรักชาติเป็นล้านๆในประเทศไทย และในขณะเดียวกัน เรารู้ว่าต่อสู้กับคนพวกนี้ ใจร้ายใจดำอำมหิต แม้ว่าเราจะทนได้ แต่คนรอบข้างที่รักเราไม่มีใครทนให้เราไปเสี่ยงกับไอ้พวกหมาลอบกัดพวกนี้หรอก ทุกวันนี้ เสรีเป็นสื่อมวลชน เสรีเป็นครูสอนหนังสือ มั่นใจ ว่าทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากกว่าเป็นนักการเมืองที่จะโดนกัดโดนเห่าใส่เพราะมีทั้งหมารอบกัดและหมาเห่าหอนขี้ข้าทักษิณเต็มไปหมด คนอย่างเสรีถ้าเห็นอะไรไม่ดี ย่อมติติงด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆ ดังนั้น จึงขอเป็นครูของแผ่นดินและเป็นสื่อมวลชนผู้มีจรรยาบรรณเผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาชนดีกว่าเป็นนักการเมืองขี้ข้าที่ต้องตอแหลสร้างเรื่องทำลายฝ่ายตรงกันข้าม ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถือว่าได้รับความพอใจสูงสุดแล้ว เป็นครูบาอาจารย์ ก็ได้ตำแหน่งถึงเป็นคณบดี เป็นสื่อมวลชน ก็มีทั้งวิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ แล้วก็ได้รางวัลแล้ว เป็นนักแสดง ก็ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว เป็นนักธุรกิจ ก็เป็นนักธุรกิจที่สามารถ สร้างคุณภาพชีวิตได้ และสามารถที่จะช่วยให้ธุรกิจเจริญเติบโตมาไม่รู้กี่รายแล้ว เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ พอใจแล้วไม่ใช่อำมาตย์กำมะลอเหมือนอย่างไอ้พวกขี้ข้าหน้าโง่สะเอะมาเป็นรัฐมนตรีทั้งทั้งที่ไม่มีความรู้ เสรีเคยเขียนหนังสือไว้เมื่อตอนครบรอบหกสิบปี ชื่อหนังสือ ดีเด่นดังทำได้ถ้าตั้งใจทำ และคิดว่าทุกวันนี้ ตัวเองก็ทำได้ เหมือนดังที่เขียนไว้ในหนังสือ คือได้เป็นคนดี ได้มีความเด่น ได้มีความดัง ดังนั้นจึงไม่ต้องขวนขวายหาตำแหน่งอะไรมาห้อยท้ายเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่าคุณค่ามีพอแล้วไอ้ขี้ข้าทั้งหลาย ทุกวันนี้ พวกมันก็สร้างเรื่อง ทำลายมาโดยตลอด หาว่ารับจ้างเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ประชาธิปัตย์ สลึงหนึ่งประชาธิปัตย์ก็ไม่เคยให้ เงินประชาธิปัตย์น่ะเขาติดกาวตาช้างไว้ในตู้เซฟและมีกุญแจสิบดอกต้องสิบคนช่วยไขคนเดียวก็ไขไม่ออก จะพูดอะไรนะศึกษาหน่อย บางคนบอกว่าเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์ ถึงได้ออกมาอย่างนี้ เปล่าเลยไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นเป็นประชาชนเต็มร้อย บางคนก็กล่าวหาว่า เป็นแมลงสาบสาวกพรรคประชาธิปัตย์ แมลงสาบนั้นไม่มีประโยชน์แต่ตายยากแต่สำหรับเสรีมีประโยชน์และถึงเวลาก็ตายไม่อายุยืนเหมือนแมงสาบหรอก บอกเสรีต้องการตำแหน่งจากประชาธิปัตย์ ถ้าอยากจะได้ตำแหน่งอะเหรอ ตั้งแต่ปีสามแปดเป็นต้นมาจนปัจจุบันถ้าจะเอาเนี่ยคงได้ไปนานแล้วไม่ใช่ไม่มีคนมาเสนอ